วันหยุดนะคะเพื่อนๆก็ออกมาธุระ นะคะก่อนที่ฝนมันจะตกช่วงบ่ายพอดีแดดมันดีนะคะก็เลยออกมาธุระแล้วก็เลยถือโอกาสนะคะเพื่อนๆทำคลิปพร้อมเลยนะคะ ก็เนี่ยทำคลิปให้ดูบรรยากาศนะคะยายปาก็เดินบ่เดินออกถนนใหญ่นะคะตรงนี้เป็นทาง สาธารณะที่ทางสำหรับจักรยานคนเดินอะไรเงี้ยเนาะ ที่ด้านหลังยายปาเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่มีรถใหญ่นะคะแต่ก็ระวังจักรยานนะคะหรือวินแชร์อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็จะมี คนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยเขาออกมาเดิน ออกมาสูดอากาศอะไรแต่ตอนนี้ไม่มีเนาะเพราะว่าเดี๋ยว สักพักฝนมันก็จะตกนะคะก็ส่วนมากก็จะเป็น จักรยานหรือคนเดินสวนกันอะไรเงี้ยนะคะ ยายปาก็เดิน อยู่นี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็จะออกทะลุ ทาง ที่ได้ยินเสียงรถนะคะ แล้วนี่ก็เดินอยู่ริมริมแม่น้ำแหละแต่เป็นทางเดินที่เขาทำ ทำไว้ให้คนเดินจักรยานปั่นคนเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกาย ข้างหลังนี่ก็เป็นแม่น้ำนะคะ พามาชมบรรยากาศ